ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับวันที่14เช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋าออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหรือยังเอ่ยนะจ๊ะพี่จ๋าอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้อพี่น้องมาจ้ะคลิปนี้นะเกมชาวแอสการ์ดถ้าออกเสียงผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเจก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะเกมนี้นะ มันแมนเวอร์นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เลยหยิบทุนมา300บาทดูลายเกมนี้ก่อนนะจ๊ะพี่จ๋ายุทธนี้ยังไม่เคยแตะเกมนี้เลยนะยังไม่เคยทำคลิปเกมนี้ด้วยนะก็เลยอยากทำคลิปเกมนี้ดูนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเผื่อแบบ เผื่อแบบสนุกไว้ก่อนนะไปทุน300บาทจ้ะพี่จ๋าไป เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำเนาะ มาดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องมา300บาทโอ้โฮคลิปนี้เจ๊ก็ทำตอนเวลาบ่าย 2นะจ๊ะพี่จ๋านะบ่าย 2:51 นาทีเนาะจะบ่าย 3แล้วนะจะปิดหีบแล้วนะรีบไปนะจ๊ะพี่จ๋านะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้อพี่น้องมา ดูกันว่ายุทธนี้กับเกมนี้ชาวแอสการ์ดคือ จะไปในทางทิศไหนเนาะล่าสุดเงียบจริง มาอีดอกนี้สวย48เลิศมา แมนเวอร์เกมแมนเวอร์ feel เหมือนแบบนักรบเนาะ ไปตัวนี้เรียกว่าอะไรอยากได้หีบอยากได้หีบ หีบมา สวยไปจ้ะพี่จ๋า27บาท มา มา อัปเดตกันต่อยังไง A มากับ Y หน้ากากจะได้ไหมแค่นั้นแหละ ความแบบความปงความป่าเนาะฟีลแบบผจญภัยในป่ากับ ขุมทรัพย์ มาสวยคนที่สร้างเกมก็เก๊งเก่งเนาะจักจะหาเกมมาให้เล่นเนาะ จักจะหาแบบเอฟเฟกต์หาตัวเกมมาได้เนาะ คิดได้ไงก่อน เฮ้ยมาเจ๊อยากได้ไอ้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไรวะไอ้ตัว ขวานเปล่า นะใครเลยเคยเล่นเกมนี้แล้วนะคอมเมนต์มานะจ๊ะพี่จ๋านะ ส่วนคุณพี่นะจ๊ะพี่นพนะจ๊ะพี่นุกที่ขอเกมอาแปะมาหรือเกมอิหยังเอ่ยลืมแล้วอาแปะเจ๊จำชื่อมันไม่ได้นะต้องรอก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะเจ๊เล่นแล้วมันไม่ได้เนาะก็เลยไม่อยากเอาคลิปนั้นลงนะจ๊ะพี่จ๋าอยากเอาคลิปที่ดีที่สุดลงนะจ๊ะพี่จ๋ามาแต่เกมนี้ก็ไม่เคยทำคลิปหรอกนี่แหละคลิปแรกของเกมนี้เลย มายูนี่ด้วยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะไปให้กำลังใจเจ๊นะจ๊ะพี่จ๋าด้วยการอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปลุ้น scatter ก่อนลงไหมไม่ลง มา ลงอีกตัวเดียวตัวเดียวแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นไม่ลง ปาไป6.30 บาท ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะยังไม่ลงอีกเอ้ามีคอมโบจัดหนักอีก ตัวเดียวเท่านั้นกับ bet 3วายย่อแหละถ้าลงมาดอกนี้22ยังไงจะลงไหมแกจะลงให้ไหมชาวแอสการ์ดก็ลงไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋ามา12โยกจ้ะพี่จ๋านะกับ scatter 4ตัว bet 3เริ่มเลย นะใครที่เผลอเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋านะฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะถ้าหากชอบกันนะถ้าหากไม่ชอบกันก็ไม่ต้องติดตามแค่นั้นแหละดูคลิปก็พอเนาะแต่ถ้าจะขอบคุณอย่างยิ่งถ้ากดไลค์คลิปให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับคนที่สนับสนุนเจเนาะไป เจมีช่องหลักนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็เจนิดเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋านะปก โปรไฟล์เดียวกันเลยนะไปดูได้นะจ๊ะพี่จ๋านะอันนี้เป็นช่องสำรองของเจ๊จ้ะพี่จ๋าเจนิด V2 ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า มาลุ้นต่อกับชาวแอสการ์ดต่อนะจ๊ะพี่จ๋านะ มา ชาวแอสการ์ดงานโลกไปเถอะ มาโอ้โหตัวนี้เรียกว่าอะไรแก้วเหรอแก้วเหรอแก้วอีหยัง แก้วเยติเหรอแก้วไม้สินะ มา โอ้โห บ่ได้บ่ได้เลยบ่ได้เลยเป็นอย่างนี้บ่ได้เลยพี่น้อง รอบสุดท้ายท้ายสุดจ้ะพี่จ๋า Oh my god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  ไปจ้า109 บาทกับ bet 3โอเคน้อยอยู่แต่ไม่เป็นไรกำขี้ดีกับกำตด ไปลุ้นกันต่อ Let's go โอ้เจว่า ขยับ bet ปะ ขยับ bet ปะ bet 3นานแล้วเนาะ มา เอ้ยดอกนี้ต้องได้แล้วไหม13 บาทสวยดอกนี้เอ้ยจัดเต็ม355ต้องอย่างนี้สิจ้าพี่จ๋าไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใหญ่ก้อนบะเอฟจ้ะพี่จ๋ามา มา มาจ้ะ ต้องอย่างนี้สิอีหนู สักทีมาโอ้โห feel แบบ กัปตันอเมริกาเวอร์นะแต่ไม่ใช่จะพูดมั่วนะเห็นว่าเขาถือโล่เหมือนกัน มา เคมา หีบมาโอ้โห12ดอกนี้มาสิจ้ารออะไร ไป ขอเป็น auto บ้าง ยังอีกถ้าจะเข้า auto ไหมยังไง28แล้วไงจะได้กดไหม auto ยังอีกเอามาให้หมดไป2เลิศ Oh my god รางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามาไม่เคยทำคลิปนี้เลยนะจริงๆสาบานเลยคลิปนี้เกมชาวแอสการ์ดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นคลิปแรกที่เจทำนะ เพิ่งจะได้เล่นด้วยแหละปกติไม่ได้เคยเห็นเกมนี้เลยแต่ว่าดูแมนว่ะก็ดูเข้ากับเจอยู่นะ แมนๆเตะบอลจ้ะพี่จ๋าไป มา เท่าไร76 บาทอุ๊ยโอ้โฮไปต่ออีหนู300อยากแตะ3 ล้านเวอร์ไหมเวอร์เนาะมันไม่เวอร์หรอกถ้าเราจะทำอะเนาะไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาหารายได้แค่กับเกมนะจ๊ะพี่จ๋านะไปหากับอย่างอื่นเด้อพี่น้อง มา เคมา เออ 20.80 สตางค์ สวยจบที่นั่นแหละไป auto จ้ะพี่จ๋า30โยกเลยมา ปวดเมื่อยร่างกายแล้วล่าสุด เล่นหมดวันหมดปี มา มา เฮ้อ ดอกนี้จ้ะเท่าไรเท่าไรเท่าไรแค่นั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอ ใจมาใครมีเกมสนุกๆนะจ๊ะพี่จ๋าคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องถ้าแบบเจเล่นได้เนาะคลิป เล่นได้ก็จะแบบจะเอาลงให้ดูนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ก็อยากลองเล่นเกมแปลกๆที่ตัวเองยังไม่เล่น ยังไม่เล่นเกมอะไรบ้างวะแต่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะเล่น เยอะมากเลยนะ ไปแต่เกมนี้เพิ่งได้เล่นนี่แหละ เห็นมันแมนเกินนะจ๊ะพี่จ๋าก็เลยไม่กล้าเข้าแต่เข้ามาเฮ้ยก็ดูเหมาะกับเราอยู่นี่ เท่าไร เออฟรีเกมฟรีใจ ไปจ่าย12โยกอีกเอามาเป็น4เมื่อกี้เป็น3นี่เป็น4เมื่อกี้ได้109รอบ2เป็น4จะได้เท่าไร มาปาไป19 บาทจ้ะพี่จ๋า เอาอีกไหม ยังเงียบอยู่จ้ะ มา Oh my god อืม บาปเขาให้ ดอกนี้สวย เจมาสิจ๊ะรออะไร4.80 บาทสวยเคมาต่อจ้าพี่น้อง อื้อฮือสวยงามพระราม7ยอดไปต่อสิจ๊ะ มา โอเคจ้ะพี่จ๋าโอ้โฮเมื่อกี้109รอบนี้ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าโอ้โฮน้อยกว่าเดิม <chuckles> ฟรีเกมฟรีเกลือนะจ๊ะพี่จ๋าไป ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ โอ้โฮจังหวะที่แก้วแตกนี้บาดใจเหลือเกินโอ้โฮใครช่างคิดช่างทำเอาเอฟเฟกต์เสียงแก้วแตกมานะ มาจ้ะพี่จ๋าเจ๊ไปที่ bet 6เลยแล้วกันนะ อลังการไว้ก่อน เสียง feel นักรบเวอร์ มา กรุงโรมัน feel แบบโอ้โฮไม่รู้พูดไม่ถูกแต่ดูไปดูมาก็เหมือนผู้ทรงเฝ้าทรัพย์นะจ๊ะเพราะมีหีบเนาะ background เขาเป็นอะไรเนี่ยเป็นทองเปล่าหรือรูปอะไรวะ งงเป็นไก่ตาแตก แนะนำเกมมาได้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเจ๊อยากเล่นดูเหมือนกัน มาถือโล่มาขนาดนี้โอ้โฮหน้าโหดว่ะโอ้โฮมีซิกแพ็กด้วยล่าสุดกล้ามใหญ่โอ้โฮหุ่นดี Oh my god ไป มาโฟกัสที่ยอดก่อน183จ้ะพี่จ๋าไปต่อ หน้ากากมาอื้อฮือ ปวดเมื่อยร่างกายเหลือเกินดอกนี้มา24ตื่นเต้นไว้ก่อน ไปต่ออีหนูยังไงยังไงไปจ้ะอุ๊ยตัวนี้อื้อฮือตัวอะไรเมื่อกี้ แปลกๆนะ feel คุกกี้ไม่ใช่มันน่าจะเป็นท่อนไม้เปล่าเอาจริงๆยังไม่รู้จักเลยนะว่ามันชื่ออะไรเนี่ย ตัวอะไรก่อนช่างมันเถอะมา ดอกนี้มาจ้ะ4บาท80สวยเออ72บาทสักทีเออ61สวย combo จัดหนักจัดเต็มแต่ว่าจ่ายไม่ได้เวอร์วังแต่จ่ายอยู่30มา ไปจ้ะรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋า185บาท70สตางค์จ้ะโอ้โฮถักเปีย3ถักเคราเปล่าเอออันนี้เขาเรียกว่าเคราไหมเออเคราแหละเนาะหนวดน่าจะอยู่บนปาก ถักทำไมก่อนทำไมไม่โกน นักรบสมัยแต่ก่อนนี่แปลกๆเนาะดูดิเออซิกแพ็ก one pack six pack จ้ะ อื้อฮือมาโอ้โฮมา โหดว่ะ เมกะมาจ้ะแล้วแกจะโหดเพื่อ feel เหมาะกับหนุ่มๆนะจ๊ะพี่จ๋าเกมนี้เนาะสำหรับใครยังไม่รับชมคลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเจ๊ก็ฝากกลับไปรับชมด้วยเด้อพี่น้องนะ เอามันอยู่ ได้กำไรอยู่เกือบจะไม่ได้หรอกไม่ใช่เราได้แบบหลักหน่วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไม่ spoil เยอะไปดูเถอะ กดไลค์คลิปให้ด้วยเด้อพี่น้องไป มาต่อสิจ๊ะยังไงก่อน Oh my god อื้อฮือ เคมาจ้ะดอกนี้เอ๊ย118สวยพี่น้องเอาอีก23บาทจ้ะพี่จ๋าคิวมาดอกนี้4บาท50เออ combo จัดหนัก249บาท Oh my god สักทีสักทีสักทีอย่างงี้แหละที่ฉันรอคอยมา ไปต่อจ้ะพี่จ๋า เมกะ super mega โอ้โฮ super mega ต้องใส่หน้ากากเนาะเออ เอาเป็นว่าเจ๊ขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะ ดูกฎมันก่อนโอ๊ยอิหยังวะ เอาอิหยังวะเออช่างมันเถอะ เล่นต่อ ผิดพลาดอะไรก่อน เน็ตช้าหรืออิหยังวะไม่ใช่นะก็เล่นได้อยู่ หรืออิหยังช่างมันเถอะไป อย่าไปสงสัยเดี๋ยวปวดหัว เล่นมันเถอะรู้แค่ว่าตัวไหนจ่ายแพงก็พอแล้ว มาสิมาสิเอาสิเอาสิไม่ลงเลยสักรอบ จังหวะนี้มาขอเป็นออโต้10โยกวัดใจจะเปลี่ยนเบ็ดแล้วถ้าไม่ดี อื้อฮือมา ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋านะ หรือจะอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะถ้าเจ๊จัดให้ได้เจ๊จะบอกว่าจัดได้ได้ไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋าอันไหนที่แบบเจ๊ไม่ถูกโฉลกเจ๊ไม่ขอเสี่ยงนะพี่น้องต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยเด้อไม่ใช่ว่าไม่อยากทำคลิปให้นะแต่ว่ามันเสียนะมันเล่นไม่กี่นาทีมันหมดน่ะเออ ช่วงนี้สาวทำก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับเจ๊เท่าไรนะจ๊ะพี่จ๋านะ เล่นเอามันเล่นเอาฮา ทำคลิปเอาสังคมอะพูดง่ายๆนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะถ้ามีคนแบบคอมเมนต์พูดคุยด้วยเจ๊ก็จะดีใจมากเลยนะ อันนี้ก็เหมือนคุยคนเดียว ฟีลเหงาเนาะ สาวเหงา ยังไงเนาะเป็นตาเงียบแท้มาตัวนี้อื้อฮือ ซื้อเปล่า จะซื้อดีไหมอยากซื้อว่ะอยากรู้ว่ามันจะได้ไหม แต่ก่อนจะซื้อเจ๊ขออนุญาตปรับ bet ขอเดินไปที่ bet 9นะจ๊ะพี่จ๋านะกดมือไปก่อน อยากได้แบบเงินสักเยอะกว่านี้แล้วจะซื้อ 10โยกแล้วกัน อื้อฮือมา เงียบว่ะเอออีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง จะซื้อขออีกเออสวย ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่ได้ผลเจนิสจะพี่จ๋ามาดอกนี้มาแล้วซูเปอร์เมกะ พร่ำเพรื่อ459 บาทจ้ะพี่จ๋าเอ๊ยมีทุนซื้อแล้วไป อัปเดตการซื้อหน่อยโอ้โฮเพิ่งจะมาจ่ายเล่นตั้งนานนะโอ้โฮ เออดอกนี้แหละดอกนี้แหละวาย มาตัวนี้เออบอกแล้วตัวนี้สวยมา ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่ผ่อนเจนิสจ้ะพี่จ๋ามา282บาท15 สตางค์จ้ะพี่จ๋าไปต่อ บอกเลยไปต่อ ไปต่อไปต่อไปให้สุดแล้วหยุดคำว่า ไม่รู้แหละ สวยสักทีเออเนี่ยเกมอะไรที่เราไม่เคยเล่นแล้วเราแบบเหมือนยุคนั้นก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันชอบแจกดีนะไม่รู้คิดไปเองมั้งนะไม่รู้เหมือนกันเออลองดูนะจ๊ะพี่จ๋านะได้ไม่ได้ไงคอมเมนต์มาเด้อ ยังอีกโอ้โฮสักที ไปจ้าเคมาดอกนี้เฮ้ยสวย โอ้โฮรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนไม่ขวัญใจนิดมาเมกะ449.10 สตางค์จ้ะพี่น้องไปต่อ รอบสุดท้ายท้ายสุดซื้อเลยเปล่า ไม่เจ๊อยากซื้อแบบจัดหนักจัดเต็มเป็น20ดูเท่าไรถ้าซื้อเป็น20เริ่มเลย 1,500พี่ว่าไง ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพกทุนมาแค่300บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตอนนี้ก็ถือว่าซื้อไว้1,500ก็ยังเหลือกำไรอยู่ไม่เป็นไรมาลองให้รู้แล้วกัน ดอกนี้ปาไปพันอุ๊ย660ล่าสุดเห็น160เป็น1,600โอ้โฮสายตา336บาท ดอกนี้มาปาไป80บาท ดอกนี้มา48บาทจ้ะพี่จ๋ามา เออเอาอีกสิ แกว่ามันจะให้เราไหม เงียบอยู่ โอ้โฮ เออสักที อิหยังวะ สุดท้ายท้ายสุดโอ้โฮขาดทุนจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะลงทุนไป1,500เนาะถือว่าลองให้รู้จ้ะพี่จ๋านะขาดทุน <gasps> โอ๊ย ไปลุ้นต่อ มาตัวนี้32สักทีเธอเออ โอเคมา10โยกวัดใจจ้ะพี่จ๋า อื้อฮือ ป๊าบเข้าให้ เคมา นี่แน่ เอ้ย อีกหนึ่งตัวเท่านั้นที่ต้องการลงไปเลยสิจ้าพี่จ๋ากับเบท20สุดยอดไปจ้าพี่น้องลุ้นต่อเฮ้ย ไปเริ่มเลย เริ่มเลย มา มา ตอนนี้ปาไป192เอาอีก180เอาอีกดอกนี้มาจ้า320เลิศ สักทีเออให้มันมาสักที ให้มันมาสักทีเถอะ ไปจ้าพี่จ๋า โอ้โฮอย่างชอบเลยความน่าคม ผักเพรา มา เอาล่าสุดเป็นหยังวะ โอ๊ย คิดว่าบั๊กไปแล้ว เป็นอย่างงี้ส่อแววนะจ๊ะพี่จ๋าจะเล่นได้ไม่นานนะ อื้อฮือ ค่อยๆไหล เออ มาเจมาดอกนี้ปาไป48เอายังไง จัดมาบึ้มๆสิ อื้อฮือยังเงียบอยู่จ้ะพี่จ๋า มารางวัลก้อนโตก้อนใจรางวัลรวมจ้ะพี่จ๋าเฮ้ย772บาทเลิศ เลิศอยู่น่าคำขี้ดีคำตดจ้ะพี่จ๋าแต่ถือว่าเยอะนะ772บาทแป๊บเดียวกับเบ็ด20ไปต่อสิจ๊ะรออะไร เดี๋ยวขอเล่นเบ็ด30ดู เหมือนเกมจะบั๊กนะเมื่อกี้ มา เออ มาสิอีหนู มาจ้าเอาอีกจ้า ดอกนี้จ้า4บาท50สตางค์ดอกนี้จ้า45บาทจ้าสวยจ้าไปที่เท่าไรอะเหอะ163บาท มา เคมา เคต่อ scatter อีกตัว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 ไม่ลง เล่น bet หนักๆบ้างดิ อยากรู้ว่า bet หนักกับเกมนี้มันจะได้ไหมนะจ๊ะพี่สามมา แอสการ์ด ชาวแอสการ์ด ใช่ไหม10โยกวัดใจดู ไปเลยพี่น้อง อื้อฮือ อื้อฮือ ยังไงก่อน ยังไงก่อน Oh my god หมดจ้ะ หมดจ้ะ อุ๊ย หุยลงสิ ลงสิวะ เล่นแบบนี้ไม่ได้รุนเหลือแค่นี้ ไปต่อ เอมา โอ้โฮ เคต่อ มา ไปจ้าพี่น้อง ดอกนี้มา สู้ต่อสิวะ สู้ต่อสิวะ เออ โอ้โฮ ฟรีเกมมาให้ลุ้นบ่อย ลงบ่อยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับเกมนี้นะ โอ้โฮ ไปสิ12โยกกับเบ็ด6ไป เริ่มเลย ตอนเข้าฟรีเกมเสี้ยวเสียวเดิมมันจะเหมือนจะบั๊กอะเหมือนไม่หยุดให้อะ ยังไง แตกในไหม แกว่ายังไง แกว่ายังไง อุ๊ย อีกเถอะ ขอร้อง ขอร้อง อยากได้ของฟรี เฮ้ย รอบนี้เถอะ อีก1ตัว อื้อฮือ แถวสุดท้ายแล้ว ไม่ลงจ้ะพี่จ๋า มา6โยกแล้ว โอ๊ย ได้โปรด อื้อฮือ อย่าบอกนะ มา32สักที รอบสุดท้ายท้ายสุดจะพี่จ๋าโอ้โฮฟรีเกมฟรีใจของเราได้80 บาท Oh my god Oh my god Oh my god ชั้นนี้ร้องว้าวเลยอื้อฮือจากนี้จากหน่อยก็ไม่แจกเนาะไปต่อ อีกนิดอีกหน่อยนะ มา ยังไงดอกนี้แหละ อื้อฮือคอมโบ สวย เอาอีกสิเออนิดหน่อยอีกอุ๊ยดอกนี้แหละปาไว้นี่แน่ Oh my god รางวัลก้อนโตก้อนใจมา super mega 357 บาทโอ้ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอจ้ะพี่จ๋าเนาะเข้าฟรีเกมฟรีใจเมื่อกี้ไม่ได้อะสู้ต่อ เออมา มาเออ เอาอีกไหมยังไง ดอกนี้9 บาทเอาอีกเอาอีกดอกนี้108สวย อีกนิดหนึ่งเอ๊ยหีบมาสวยงามพระราม7ยอดโอ๊ยไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอมจ้ะพี่จ๋ามา super mega 459 บาทโอเค เจ๊ว่าเจ๊หยุดก่อนดีกว่าจ้ะพี่จ๋านะถามว่าเกมสนุกไหมสนุกลายก็สวยเกมก็แบบสวยดีความเอฟเฟกต์ใดๆนะจ๊ะพี่จ๋านะเข้าฟรีบ่อยมากแต่ไม่ค่อยใช้นะจ๊ะพี่จ๋านะ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของเจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะกดติดตามช่องด้วยก็จะยิ่งขอบคุณอย่างยิ่งนะจ๊ะพี่จ๋ารวยๆเฮงๆนะจ๊ะพี่จ๋านะอวยพรไว้ก่อนนะไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋านะวันนี้ไม่ชอบวันหน้าอาจจะชอบกันก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋านะหรืออยากขอเกมอะไรก็สามารถขอได้เด้อพี่น้องหรือคอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันคุยไปทั่วทีปทั่วแดนก็ได้เช่นกันจ้ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่จ๋าบายจ้า